หลายคนอาจจะมองว่า Tesla ก็คือบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเบื้องหลังยอดขายรถที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะ ที่จะเปลี่ยนโฉม Tesla ไปเป็นบริษัท AI และหุ่นยนต์แบบเต็มตัว วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวการเดิมพันที่ว่ากัน ที่มีมูลค่าระดับล้านล้านเหรียญเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามกันนะครับ แค่เทคโนโลยี AI อย่างเดียวเนี่ย นักวิเคราะห์เขาบอกว่าอาจจะเพิ่มมูลค่าให้ Tesla ได้ถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์ โอ้โห ตัวเลขนี้มันมหาศาลมากเลยนะ จนทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามสำคัญสำคัญกันเลยครับ และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ เอ๊ะ แล้วบริษัทรถยนต์เนี่ย มันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมหาศาลขนาดนั้นได้ยังไงกัน ก็ในเมื่อมันก็แค่เรื่องการขายรถหรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้ว สิ่งที่เราเห็นมันไม่ใช่ทั้งหมด Tesla อาจจะไม่ได้เป็นแค่บริษัทขายรถยนต์อีกต่อไปแล้วก็ได้ ใช่เลยครับ นั่นก็หมายความว่าไอการที่เราจะมองแค่ยอดขายรถรายไตรมาสหรือว่ากำไรต่อคันแบบเดิมๆเนี่ย มันอาจจะเอามาใช้วัดมูลค่าที่แท้จริงของ Tesla ไม่ได้อีกต่อไปแล้วล่ะครับ คือตอนนี้นะครับนักลงทุนเก่งๆ เขาเริ่มมองข้ามพวกปัญหาจุกจิก ความท้าทายระยะสั้นไปหมดแล้ว พวกเขามองลึกลงไปถึงแก่นของบริษัทเลย ซึ่งมันไม่ใช่แค่โรงงานผลิตรถนะ แต่มันคือเทคโนโลยี AI สุดล้ำที่ซ่อนอยู่ข้างในต่างหาก และไอ้เทคโนโลยีที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันคือสิ่งที่เรียกว่าเป็นอาวุธไม้ตายของ Tesla เลยครับ ที่จะเปลี่ยนเกมการแข่งขันทั้งหมด แล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องกลับมาประเมินมูลค่าของบริษัทนี้กันใหม่ทั้งหมดเลย เอาละครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้เลย คือ Tesla เนี่ยเขาเลือกเดินในเส้นทางที่สวนทางกับชาวบ้านเขาเลยครับ ในขณะที่บริษัทรถยนต์ส่วนใหญ่ เลือกที่จะพึ่งพาระบบ LiDAR ที่มันเหมือนกับการใช้เลเซอร์ยิงออกไปเพื่อสแกนสภาพแวดล้อม แต่ Tesla เดิมพันทุกอย่างกับดวงตาครับ หรือก็คือระบบกล้องเพียวๆเลย คือระบบนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้มันเรียนรู้แล้วก็ทำงานเหมือนคนขับเป๊ะๆเลยครับ แต่มีประสาทสัมผัสที่ดีกว่าเราเยอะเพราะมีกล้องรอบคัน 360 องศา AI ก็จะเรียนรู้จากการขับขี่จริง ๆ บนท้องถนนเป็นล้านๆกิโลเมตรเลยนะ ข้อดีก็คือมันจะขยายไปที่ไหนก็ได้ในโลก ไม่ต้องเสียเวลาไปทำแผนที่ล่วงหน้า และที่สำคัญสุดๆ เลยคือ ต้นทุนมันต่ำกว่าแบบเห็นๆเลยครับ นี่คือหลักการสำคัญของอีลอน มัสก์เลยครับ เขามองว่าการให้ AI รับข้อมูลจากทั้งกล้อง ทั้ง LiDAR พร้อมๆ กันเนี่ย มันเหมือนกับการที่เราพยายามฟังคนสองคนพูดใส่หูเราพร้อมกันนะครับ ข้อมูลมันอาจจะตีกันเองแล้วก็ทำให้ตัดสินใจพลาดได้ง่าย ๆ เขาก็เลยเลือกทางที่มันง่ายกว่า คือให้ AI เรียนรู้โลกผ่านดวงตาอย่างเดียว ก็เหมือนกับที่มนุษย์เราทำกันอยู่ทุกวันนั่นแหละครับ เอาล่ะ ทฤษฎีก็ฟังดูดีนะครับ แต่คำถามคือ แล้วในสนามจริงล่ะ มัน work จริงหรือเปล่า ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่การทดสอบในห้องแลบสวยๆ หรือบนถนนโล่งๆ ในแคลิฟอร์เนียนะครับ ไม่ใช่เลย ระบบ FSD ของ Tesla เนี่ยกำลังเรียนรู้แล้วก็วิ่งอยู่บนถนนที่จัดว่าโหดที่สุดในโลกของจริงเลย ลองนึกภาพการจราจรในจีนที่เต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์แบบคาดเดาไม่ได้สิครับ หรือการขับรถในอิตาลีที่แบบว่าดุดันสุดๆ นี่คือบทพิสูจน์ของจริงเลยนะ ที่แสดงให้เห็นว่า AI ของ Tesla เนี่ยมันปรับตัวได้เก่งแค่ไหน แล้วผลลัพธ์ที่ได้นั่นแหละครับ คือตัวเลขนี้เลย 99.99%โอ้โห นี่คืออัตราความสำเร็จที่ AI สามารถควบคุมรถได้ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งเลย แล้วที่มันสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ สถิติอุบัติเหตุมันน้อยกว่าคนขับแบบเราๆ อย่างมีนัยสำคัญเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ประเด็นสำคัญตอนนี้มันเลยไม่ได้อยู่ที่ว่าเทคโนโลยีจะทำได้ไหมอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็นเรื่องของเมื่อไหร่ที่หน่วยงานกำกับดูแลจะไฟเขียว จะอนุมัติให้รถยนต์ที่ไม่มีคนขับจริงๆเนี่ยวิ่งบนถนนอย่างได้ถูกกฎหมายสักที แล้วพอเทคโนโลยีมันพร้อม กฎหมายก็พร้อม มันจะปลดล็อกโมเดลธุรกิจแบบไหนได้บ้าง เรามาดูกันต่อเลยครับ อันนี้เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ลองคิดตามดูนะ ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเทสลาแข่งขันในตลาดรถ EV จนกลายเป็นผู้นำได้ โดยที่ยังไม่ได้ใช้ไม้ตายที่สำคัญที่สุดของตัวเองเลย ซึ่งไอ้ไม้ตายที่ว่านี้ก็คือความสามารถในการขับเคลื่อนด้วยตัวเอง ที่มันแฝงตัวอยู่ในรถทุกคันที่ขายออกไปนั่นแหละครับ และนี่แหละครับคือการเปลี่ยนมุมมองแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบขับขี่อัตโนมัติเต็มรูปแบบมันถูกเปิดใช้งานปุ๊บ รถเทสลาจะไม่ใช่แค่รถยนต์อีกต่อไป แต่มันคือหุ่นยนต์ที่เคลื่อนที่ได้ดีๆ นี่เอง แล้วคำถามต่อมาก็คือ จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อไม้ตายชิ้นนี้ถูกปลดปล่อยออกมา และนี่ก็คือเป้าหมายสูงสุด คือภาพใหญ่ที่นักวิเคราะห์ตื่นเต้นกันมาก นั่นก็คือเครือข่าย Robotaxi ลองจินตนาการถึงบริการเรียกรถแบบที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ แต่รถทุกคันขับเคลื่อนด้วยตัวเองหมดเลย ที่เจ๋งกว่านั้นคือ มันจะใช้รถเทสลาของลูกค้าที่จอดทิ้งไว้เฉยๆนี่แหละ ออกมาวิ่งสร้างรายได้ โดยที่เทสลาแทบต้องลงทุนซื้อรถเพิ่มเลยแม้แต่คันเดียว คิดดูสิครับว่าต้นทุนมันจะต่ำขนาดไหน ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ แต่แน่นอนว่าทุกการเดิมพันครั้งใหญ่มันก็ต้องมีความเสี่ยงตามมาเสมอ คำถามก็คือ แล้วถ้าเกิดว่าการเดิมพันทางเทคโนโลยีแบบเทหมดหน้าตักครั้งนี้ มันไม่สำเร็จล่ะ ถ้ามันล้มเหลว จะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องย้ำกันชัดๆเลยนะครับ คือถึงแม้ว่าผลตอบแทนมันจะมหาศาลมากก็จริง แต่ความเสี่ยงทั้งหมดมันก็กระจุกตัวอยู่ที่เรื่องนี้เรื่องเดียวเลย นั่นก็คือความสำเร็จในการพัฒนาระบบขับขี่อัตโนมัติเต็มรูปแบบ ถ้าทำได้ทุกอย่างเปลี่ยน แต่ถ้าทำไม่ได้มันก็คือความล้มเหลวครั้งใหญ่เช่นกัน และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันครับ ว่าสิ่งที่เรากำลังเห็นกันอยู่นี่ มันเป็นแค่วิวัฒนาการของรถยนต์ที่ทำให้รถมันดีขึ้นไปอีกขั้น หรือว่านี่คือการปฏิวัติการสร้างเครื่องจักรสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาทั้งหมด ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าการคมนาคมของเราไปตลอดกาลกันแน่